นะ
อยู่เฮือนประตูนั่นแหล้ว โดย
หลังหันหัว
กำลังกวดอยู่ตอนนี้เด้อจักหน่อยโทรกลับ
อืมอ่ะ
โดยโดย
ขึ้นนิดนึง เออเออเก่งเด้อ อืมปอดก็ขึ้นกันนิดนึงปอดมีดีแล้ว เฮ้ยของมัน
อ่ะลงไงลงไงลงไงเราสิแง่ที่มุกเจ้า
น้อยเดียวนี่นะ
เออ โอ้ยากเนาะอันนี้เอาเป็นตอนนี้ได้ หลายครับ
อ่าหันดังใช่แล้วอ๋อชูดแล้วลูกเด้อ
เออ เอาเชิญมา เออ มา
เอ็ดเอ็ดยิ้มได้นี่
ยิ้มรอบเตอร์เลย
ยิ้มยิ้มยิ้ม อ่า หลานไผเด้เก่งเก่งเนี่ย
ยอดยอดยอด
โอ้ เก่งเก่ง
เก่งเลยไม่ยังเกิดขึ้นเลย อยู่เลย
จิ้วๆเลยยางมาลูกยางมา อ่าฮอนแดดฉันสิไปใช้นี่ สิไปใช้ลูกล่ะ
ที่ไปที่ใจ
นี่มันไข่สิไปใช้บัดนี้
ที่ไปนั่งหัว
สิไปหาหมอโอ้ยยังบ่เช้าบ่ลูกบ่ เบิ่งหันหน้ามาลูกหันหน้ามา สบายดีป้าลุงก่อนลูกล่ะ
จะไปดี
อีดาสิไปใช้มื้อนี่ อ่าเป็นไอพี่น้องเอ้ยเนาะยังบ่เช้าอยู่ พ่อก็ไปเหนือลูกก็เป็นไอเป็นไข้บาดนี่ บ่ลูก สิไปกับไผบัดนี้ไปหาหมอนะลูก ฮะ ไปกับไผ
แต่ไปรับเวลาใจจะปัดเตอร์
เออไปกับแม่ดาไปกับปัตเตอร์แน่แม่ดารถออกมาแล้วฮอนแดดซ้ำบัดนี้เนาะ
แดดแม่ไป
เอ้ยสิขี่รถจักรไปมอไซค์ไปกับฮอนแดดซ้ำพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
ใช่ใช่
ไปหมดเรียบร้อยมาดู
ใช่แล้วแล้วใช่
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วอ่าปัตเตอร์แพ้เสร็จขี้มูกหลาน
ป้านะ
เอาเชือกแขนยาวบ่ลูก
ไม่หมวกกันน็อกบ้า
ป้าบ่มี
บอกว่า
ตำรวจคอกมือป้ากระโดดจุบรถแล้ว
ใส่ กันกันขี้ฝุ่น
เลย
พาตาดำไปหาหมอก่อนพี่น้องเอ้ยไอเมื่อคืน
เป็นไอเนาะยังบ่เช้าอยู่
ฟังเบิ่งกินยาคันเศร้าแหละสิบ่ไปหั้นนะ แต่วันนี้รถ บ่เศร้าหะอ่าไอบัดใดอัน
จนอ้วกออกดิ
พวก พาตาดำไปสักจุ๊บ เป็นไข้ก็บอกอีกนะเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยสบายดี
เป็นไข้ โดย
สวัสดีเนาะ พาตาดำเพิ่นไปหาหมอก่อน ไปบ่อนมันแล้วก่อนนะ
เอาลูกอ่ะไปมาแต่เช้าเด้อมื้อนี้เด้อ
กินอยู่พี่น้องเอ้ยหากเพิ่น จักได้ไอแบบว่าไอแบบว่าบ่มีท่าทีว่าสิหยุดนะ
ยันว่าคันเวลาไอยันคันคอหยาบหยาบเขานะตามมือเนาะ
อืม อืมอ่ะ ไปปะเตอร์เฮาขึ้นไปไปพี่น้องเลยไปพ่อกันที่พุ่นมานี่
ไป โดยไปไปสะดวกไป
นะครับตาดามไปตรวจเบิ่งกัน เป็นไข้บ่ดอกไอแห้ง
มาเป็นยังเนาะ
พอจันเพิ่นก็เป็นห่วงอยู่เมื่อคืนนี่ คิดดูไป
เอาปิดปิดประตูประต่างเรียบร้อยปิดบ่ประตูทางในพู
แล้ว
โดย ไป
พันขาไว้อยู่มาจังซั่น
ไปกับช่วงเด็ดๆท่านพี่น้องเอ้ยแดดแดดมื้อนี้เนาะ
ปะเตอร์ก็ว่า สิเกี่ยวข้าวมื้อนี้บ่
โดยว่าสิไปเกี่ยวข้าวรถได้ยินทางแมงเชอร์โทร
อืม
มันต้องต้องต้องกลับบ้านไร
มาว่า พาหลานไปหาหมอพี่น้องเอ้ย เลยขึ้นมาพาเพิ่นไปหาหมอก่อนเนาะ
อืม
มันน่าจะใจไร
อืม เพราะว่านี่เองดินคักๆอยู่พี่น้องเอ้ยคือว่าพอดีอยู่คือว่าโอเคอยู่นะ
เบอร์มาอ่านกอไก่
แล้วก็สิว่าบ่ให้พ่อพาไปนี่
โดย มาไม่ดู
ว่าเมื่อคืนนี่คือว่าการนักเข้า
มันจะอยู่กันแบบนี้
ทางหน้าบ่ได้
เอ้ยอย่าขึ้นทางหลังเออขึ้นทางหลังน้ำป้าป้าจ้าป้าพี่น้องเอ้ยไปไปพ่อกันอยู่พุ่นเด้อเนาะโดย
เอออู้ฮ้อนก้นเด้ ไป โดย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดมาถึง คลินิกเป็นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคิวยาวยาวเนาะ ปุ๊บนั่งทางนอกอีกพี่น้องเอ้ย ตาดำเพิ่นก็ให้เบิ่งกระตุ้นทะไอห้องห้องอยู่
สิบสาม
สิบสามบ่
สบายดีเด้อ
โดยป้าเต้ก็ได้พักการเกี่ยวข้าวเด้มื้อนี้เด้อพาไปหาพาหลานมาหาหมอพี่น้องเอ้ย
ได้เพสิขี้หมูกเพิ่นเด้
ใช้ นี่นี่เด้อเอา จักขี้มูกน้ำตาเวลาเพิ่นไอนะพี่น้องเอ้ย บ่เมื่อวานนี่คือว่าไข้แน่เด้ ก็สิว่านะ คือว่าบาบะแน่บัดนี้เมื่อคืนนี่
คืนบ่ไอคืนบ่
ไอเมื่อคืนนี่ตื่นเช้ามานี่ยาวเลย เมื่อวานนี่ไอแบบเป็นช่วงๆอะนะไอแล้วก็โดนๆไอพบไออีกเทื่อนึงสิ ก็เลยให้กินยาไปก่อน แต่ว่าเรื่องขนมข้างในก็บ่ได้กินนะค่ะเพิ่นนั่นนี่
มันตั้งไอตั้งไอ
ไม่ได้ก็บ่ได้ให้กินน้ำน้ำเย็นก็ น้ำเอาน้ำอุ่นให้กิน
มันคิวยาวฉันเนาะ
อืม คิวยาวพี่น้องเอ้ยเห็นตั้งแต่มานั่งประมาณสิบกว่านาทีได้เนาะ
คนหลาย คนเขาขวด
ยังบ่ได้ อ่าขยับเขยื้อนหยังเลยคิวกะ รอต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เออใกล้ถนนหนทาง เด้ คิวต่อไปเลย รอ รออีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
จ้าแต่ที่อยากตั้งคิวเพิ่น
ตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงเลยเนาะมาถ่านี่
เกิดไปแล้ว
อ่าสองชั่วโมงซะพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ฮอดคิวแต่ดำอยู่
คือซาแต่อยากตั้งคิวได้แล้วอะ
อืมป้าเตอร์ว่า นั่งเฝ้าร้าน นั่งเช็ดขี้มูกร้านอยู่
ไปเลย
บ่ดุคือซ่าแท้อยากซักจุบเลยบ่ ป๋อแบบใจพร้อมเลยบ่
พิงอุ่น
อ๋อเตรียมการมาเลยเนาะ นั่งถ่าจนไข้ขึ้นเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> คือคิวโดนเนาะปกติคือบ่ได้โดนปานนี้นะพี่น้องเอ้ย อ่าเฮามา ก่อนหน้าเฮานี่ประมาณสามคิวเนาะ
คิวหนึ่งมัน
ตอนนี้ยังเหลือคิวหนึ่งตอนนี้อยู่ใน คิวสิบเอ็ดเนาะแล้วก็สิบสองทางแม่ป้าเพิ่นแล้วก็สิบสามทางน้องเชอ อ่าถ่าต่อไปพี่น้องเลย แต่ก็กวดประมาณสิบห้านาทีต่อคนหรือ เต็มที่ก็สามนาทีพี่น้องเลย แต่ว่ารอบนี้เข้าไปโดนโดนเนาะแต่ละคน
คนถามลายได้พยาลาย
เนาะพยาธิลายไทม์ไลน์เจ้าเชิญ
เก็บของนั่นมองนี่ก็ตาม
ถ่าจักหน่อยดูเอ้ยพอจันก็โทรมาอยู่
เออเอา
เพิ่นเป็นห่วงลูกเพิ่น
จะหน่อยเลยอีกคิวนึง
บอกว่ายังไม่ได้กวดว่ากวดออกไปเดี๋ยวสิโทรบอกเด้อว่ะ
คือท่วงเราใช้จุบแล้วก็เช่าเดี๋ยวบอกพอจันเด้อ
อืม เมื่อเกี่ยวข้าวได้เฉยไหมติ
เกี่ยวเขาได้เชื้อเลย
<laughs> เอาพี่น้องไอ้ถ่าอีกต่อไปเทื่อละช็อตเนาะคนป่วยเพิ่นหลายมื้อนี้นะ ค่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยเวลาไอก็ น้ำตาแตกน้ำตาแตน ตอนนี้ก็ถามหมอคือเก่ายังบ่ฮอดคิวอยู่ บอกว่าลุงแน่ เอ้าเอ้า อืมไอใช่ใกล้ฮอดคิวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะรออีกประมาณสิบนาที รอหมอเอิ้นคิวเด้อฟังเด้อคิวยังของดินดุ คิวยังบอกบอกบอกว่าลุงนะ ชักจุบอยากชักจุบอย่างเดียว <laughs> อยากชักจุบอย่างเดียวชักจุบเลยสิเศร้าแล้วนะเนี่ยบอกว่าแม่ให้เบิ่งเบิ่ง เอ้าเฮ้ย นี่แหละพี่น้องเลยเมื่อคืนน่ะเมื่อคืนนี่นะไอนะ ตะลำไอแล้วอ่ะขอกำลังใจจากป้าลุงนะ อย่าฟังคนอื่นเด้อ เอ้ากินน้ำมาป้ามา เอ้า กินน้ำอุ่น เห็นว่าอ๋อไวเทตู้นี่ ไวสิบนาทีแต่แล้วเขาไปหาที่หนึ่ง <laughs> สักจุกอย่างเดียวพนัน
อีหล่าชื่อแนวใดลูก
เซลิน
น้องเชอรินอายุจักปี
สามปีแล้วสามปีเท่าไหร่สามปีสองเดือนแล้ว
บ้านอยู่
มันโคก มันไปถือว่ามันดังแอดแอด ถือว่า มีไข่บ่คือตัวห่อนแท้
นางเชอรินเนาะ
โดย เชลินคนงามคนโก้
สามปีสองเดือนวะ
แมน
โคกใหญ่
แมนเจ้า รอเลยอะไรนี่ สามสิบหกจุดสี่ จุดห้า ไม่ใช่เดี๋ยวพาเดี๋ยวพามาหน่อยบอก
เดี๋ยวป้าอ้อลูก
มาหน่อย หาประตูไปไง
ใช้เด้อ
ประตูไป
ใช้เบิ่งเด้อ
นี่อีแง่นึง
โอ้ยใช้แห่นั่นกัน
อืม นายสาวแพทย์ก็มาบายนิ้วนี่นี่ มาเขียนนิ้วให้เชื่อด้วยนะ
แม่น
สามสิบหกสามสิบสามสิบเจ็ด
ไขมันก็เป็น ที่กดกดขึ้นเนี่ย มีความกดบ่ ไขมันแล้ว
แพทย์ใหญ่เพิ่นบ่ได้มากวดบ่
หืม
แพทย์ใหญ่บ่ได้มากวดบ่
จังหวะ เบื้องต้นค่ะจะเอาอันเลือดไปจิ้มก่อน หัวใจเต้นบ้าง ตื่นเต้นวะตื่นเต้นนะหัวใจเต้นแต่แต่แต่อยู่
ตื้นตันหัวใจคือไปตุ้ยวะ
ตื้นตัน อ่าตื้นตันโมเมนต์ตื้นตัน
ตื่นเต้นหัวใจวะ
เห็นป่ะ โมเมนต์ เต้นตื้นเต้นตื้นหัวใจ
ตื่นตื่น
มันก็ตื่นตื่นแน่ เต้นตื้นหน่อยนึง เป็นไง
ถือละแพ้แล้วเด้อ
ดูสิฮะฮะฮะ ไอ้ลูก ไอ้อ้างหมอบ่ อ้างหมอบ่
เปลี่ยนเลย เปลี่ยนอยู่มัน เมื่อวานนี้ก็
เอาหน่อยหนึ่งก็ได้ไป
เช็ดเราก็ เปลี่ยนอยู่
อืม
เรื่องนี้
มาหนึ่งก็คือ
เหยียดแขนลงลูก
เด็ดเต้ลูก สองสองมือสองมือสามมือนี่ มันไอนะไข่ไม่ได้ทำไมตอนแรก แล้วเออ อืม อ๋อเราดีอยู่เลย
เดี๋ยวบ่ดอก
<laughs> โอ้ยเจ็บอะไรนะ
บ่บีบแฮง
แม่ก็บีบลูกยันลูกเจ็บ
บีบแฮงเลือดจนบ่มา
สั่นลูกแล้ว
บ่เจ็บเนาะนางเนาะ
เก่งใช่ไหมเนาะ มีแต่ มีแต่ว่าซักยาอย่างเดียวเลยนะ กินนี่นะ อืม เดี๋ยวก็ไปจัก
นี่แหละคนเก่ง
บ่ดอก บ่ได้ให้นะ
อ๋อสิ้นแล้วเราจะเนาะ เรื่องกับการแพทย์ได้มาเรื่อยพวก
เป็นหมอเด้อใหญ่มาเด้อเรียนหมอเด้อ
เห็นบ่เราบอก โรงเรียนกาบ่ลงยังเป็นหมอ การแพทย์ก็ให้เป็นหมอบ่ดอก
เอามาข่าวอยู่พี่เด้เที่ยวมาฮับ
แม่นอยู่บ้านก็มาหลายอยู่ไปหาแต่เพิ่นน่ะยังบ่บ่อยากมาเพิ่นน่ะไอแต่ว่าสาวแพทย์บอกให้มาเรียนพี่เราม่วนเนาะ
อืม อีกก็หายอะไรลูกหายเป็นทิศเลย
อืมเอาบ่
ร้านเฮาเป็นเดือน
หายแล้วติ
แต่สู้เสียไปบ่ได้นั่นมันก็เศร้าเองมัน ดึงแล้วบัด
อย่าลืมหมู่อะ
ลึงแล้วโอ้ยขายเดือนนี้เด้อ
อ่ามีไข้แล้วอ่ะไข้แล้วเมื่อคืนนี้คือเย็นอยู่เมื่อเช้านี้เนาะ
ฮ้อนแล้วตากแดดเมื่อยอีกไปจ้ะ
อืม นั่งท่าสาวแพทย์โลนจนไข้ขึ้น <laughs> เอ้ย
เจ็บบ่ลูก
เจ็บบ่บอกป้าเตยนะ
ใช่เจ็บบ่บ่เจ็บโอ้ยเก่งเก่งเก่ง
อืมเอาสู้ๆนะป้าลุง สู้ๆสู้ๆสู้ๆเยี่ยมซื่อ
ชูๆเด้อลูก
อ่ะไอเด้ดิ
บ่เพิ่นเอาเลือดไปก็บ่ได้ให้นี่เก่งเลยลูกเด้อ
อืมเอาตีนลงเอาตีนลง อ่า ไอดีรอแล้วพี่น้องไอบ่ได้รับบ่ได้นอน
คันคอหยาบๆได้เนาะ
คันคอแม่ก็เอาแต่น้ำอุ่นน้ำร้อนได้ให้เพิ่นกิน
สามสองร้อยสามสิบแปด
ได้
มีหยังว่าพาเพิ่นบ่เพิ่นบ่
ถ้าเพิ่นก่อนบ่
เพิ่นเอาออกนอกบ่ อ่ะรอก่อนแต่ว่าช่วงแรกบ่ได้ไปไหน
ยังกำลังกวดกำลังเข้ามากวด
เก่ง คนสวยเด่นๆนะ
เออ
อยู่เฮือนประตูนั่นแหล้ว โดย
ปิดหลังหันหัวมึง
กำลังกวดอยู่ตอนนี้เด้อจักหน่อยโทรกลับ
อืมอ่ะ
โดยโดย
อืมแล้วบ่
ขึ้นนิดนึง เออเออเก่งเด้อ อืมปอดก่อนขึ้นกันนิดนึง
อืม
ปอดมีดีแล้ว ไปให้หมอบังคอให้บัดนี้นะ
อ่ะเบิ่งคอ
หมอบังคอให้มันเด้อเด้อ
เบิ่งคอเด้อเพราะว่าลูกไอเด้อ
เก่งเด้อ
ให้หมอเบิ่งคอให้เนาะ
หมอสิเบิ่งคอให้บัดนี้เด้
เฮ้ย
อ อาปากเบิ่งอาปากเบิ่ง
อ่ะปากปากปาก
อาปากให้ไปหมอเบิ่งเด้อนั่นไงขึ้นอีกโอ้ยจบจบอดีไว้เนาะเอ้ยคนเก่ง
เงยขึ้นลูก
โอ้ยเก่งอันนี้อ่ะไปไปถามเตียงใน
เอ้ โดย
เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยนั่งหมอเพิ่นจะไปกวดขี้มูกให้บัดนึงเด้อ
โอเค
โอ้ยจ้ะ
จ้ะโดยโดยโดยเด้อลุงหมอเด้อ
ไป
โอเคไปเด้อ
โอ้ ย
อืม
ตรวจแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะซักยาเนาะ
ว่าอยู่ช่วงเดียวสิมาซักนี่แหละ เห็นได้ทางตู้คือไวแท้
<laughs>
โอ้เข้าไปคือโดนแท้เห็นเพิ่นเข้าไปแล้วบ่ฮอดสิบนาทีซ้ำ
เอิ้นยังเยินตอนมาบ่ได้แน่บ่
เนาะมันหมู่รถถ่าเฮิง
เออ
เขานับอันนับนาฬิกาอยู่จักจักนาทีได้แล้วเข้าไปแล้วบ่ฮอดสิบซ้ำ
<laughs>
อืมเอาเข้าไปสี่สิบห้าเนาะสี่สิบห้าออกมาแบบห้าสิบสองกับเจ็ดนาทีเนาะ
บางคนเนาะบางคนก็เฮิงบางคนก็ไว เลย
เออเดี๋ยวอยากเมื่อเดี๋ยวถ่ายยาก่อน
จังหน่อยจะเมื่อลูกเอายาก่อนลูกเอายาก่อน
ถ่ายยาสามหมอเพิ่นเอามาให้ก่อน
โดยรอสาวแพทย์เพิ่นก่อนเนาะ
โดยรอกาแฟก็ได้เตย เอออ่ะลงไงลงไงลงเออเราสิแง่ขี้มูกเจ้า
เอาแต่น้อยๆเดียวนี่นะ
เออ โอ้บ่ยากดอกอันนี้ เอาเป็นตอนก็ได้ หลายครับ เราเราเราเพิ่นอยากเมื่ออะไรพี่น้องเลย
อดเอาลูก
ซักไปไว้แน่บอกสาวแพทย์ว่าซักไปไว้แน่อยากเมื่อ
อดเอาจังหน่อยจังหน่อย
ตอนมาก็อยากมา เพิ่นไอเลยเพิ่นเมื่อยเลย
เมื่อยไอเลยติ
เมื่อคืนนี่ก็ไปหาหมอไปเลยแม่ว่าตื่นเช้าก่อนตอนนี้มันมันมืดแล้วสาวหมอเพิ่นปิดแล้ว
ไปคิดว่าเราเนาะ
ที่แรกบัดเพิ่นเป็นมาพี่น้องเมื่อวานนี่นั่น ไอเป็นบดเป็นบาดกินยาเลยอยากซ่าไปแน่จักหน่อยนะก็เลย ก็เลยบ่ได้พาเพิ่นมาเนาะแต่มื้อนี้เนี่ยรู้สึกว่าไอที่แห้ง ก็เลยพาเพิ่นมาลุงหมอเราเคาะปอดแล้วว่ากิน
ซักยาก็เช้าแล้วบัดนี้เนาะลูกเนาะ
เจ้าบัดนี้เนาะเวลาทาซิ่งไปเมื่อ คือสิได้จุ๊บบัดนึงนะพี่น้องนะ
เออ
จุ๊บ
จุบก็บ่ให้เด้อถ้าเบิ่งเด้อป้าลุงว่าน้องเชอคือเก่งแท้บ่ได้ค่ะ
โอ้ย เคยมาล่าสุดกับป้างามบ่คือเจ็บน้อยเดียวนั่นก็บ่ได้ให้เลยนะ
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อสิให้ป้าลุงเบิ่งเด้อ
สบายแล้วพอจันบ่ เบิ่งในทางไปตู้แล้วก็ยังบ่ได้ให้แล้วว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วทางหมอบอกไปตู้เมื่อกี้ว่าเปลี่ยนกระแลดน้ำมันเครื่องใหม่
กระแดดบ่กระแดดเบิดแล้วว่ะ
คนเฒ่ากันสิเด้ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง คนน้อยก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องโอ้ย
โอ้ยไอซะเด้
อืออือกอดไว้อือ อือ จังหน่อย รอไปเนาะ
เออ
แปดแสนเก้าสิบเจ็ดแปดแสนเก้าสิบเจ็ดโอนเอาเลยได้เบิดเงินแล้ว อ่าตัว สักจุกบ่ แปดแสนเก้าสิบเจ็ด
ใช่
พันปลาย
โอนตัวใด
อืมธรรมดาไม่ใช่นะ
นางนกก่อนลูกล่ะให้แม่รัดโอนเงินก่อน
อ่าเมียรับรถจะเอ๊ะใส่มา
โอนเงินให้เพิ่น ตัวใดตัวนั้นบ่หรือตัวนี้
ทีนี้ก็เออมันของโลกของอะไรก็
แปดแสนเท่าไหร่เก้าสิบ
แปดแสนเก้าสิบเจ็ดแม่นบ่
เก้าสิบเจ็ดบ่
เก้าสิบเจ็ด แปดแสนเก้าสิบเจ็ดพัน แม่นบ่
โอนผิดบ่จ๊ะ
โอนพี่กาแล้วโอนคืน อย่าแล้วโอนมาพ่อแล้ว ค่ายาแพงขนาดนี้ ยาตะลำนี่
เช้าได้บัดนี้เนาะลูกเนาะ
ชื่อยากินอันยิบย่อยอยู่บ้านนี่ก็บ่ไตรแสนนะพี่น้องบ่เช้าจักเทื่อ
เอามาบ่นักแล้วติ
เลยต้องมาบนนักเลยใส่สาวแพทย์เพิ่น
เพิ่นว่าสิได้ซักยาให้พร้อมบ่เพิ่นว่าเบิ่งจังนี่
เพิ่นว่าซักยาให้พ่อ
เออ
แปดแสนเก้าสิบเจ็ดเก้าแสนพี่น้องเอ้ย
เก้าแสนเกือบล้านได้เด้
เกือบล้านแล้ว เป็นยังเพื่อตาลำเช่าเนาะแพงในเช่า
แม่น มานี่ก็อยากแพงแน่ค่ายาเพิ่นก็เนาะ
ตีเงินบาทก็ประมาณพันปลายเนาะ พันสี่พันห้า หมอมาขายอีก
ได้ให้กินมะเงาะเนาะนี่ เป็นไอเนาะ
แปดแสน
ได้แล้วบ่
พันสาม แต่บัญชีไทยเป็นก็มีเลย มีถูกบัญชีเลย มีถูกบัญชีเลย
ชีไทยชีลาวมีเบิดเลย
ไทยชีลาวเจ้าเสียเงินบอกเงินมาบ่ได้ ไม่ยากเลย ให้นั่งกับเจ้า
นั่งน้องอาสักหน่อยถ้าเอาแพทย์มาซักยาลูกจักจุก
อ้ายยา เออนั่งอยู่ได้สิเป็นยังไง
หันดังใช่แล้วอ๋อชูดแล้วลูกเด้อ
เออ เอาเชิญมา เออ เงินมาค่ะ ดึงดึง
เอ็ดเอ็ดยิ้มได้เนี่ย
ยิ้มรอบเตอร์เลย
ยิ้มยิ้มยิ้ม อ่า หลานไปเด้อเก่งเก่งเนี่ย
ยอดยอดยอด
โอ้ เก่งเก่ง
เก่งเลยไม่ยังเกิดขึ้นเลย ชูเลย
ชู้ๆเลย
เออเป็นใจพ่อมาจากบ้านเด้อพี่น้องเลยเนาะ
เลย เพิ่นว่าอยู่นั่นแล้วถ้าอยากซักยาได้หมดเลย
ถ้าอยากซักจุ๊บหมด
บ่ลูก
เรียบร้อยใช้เอาสลิปบินให้เพิ่นนะ
ได้ให้เพิ่นเบิ่งดู
สลิปกันแห้ง แห้งรอกแดดเลย เอารอยาบัดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาตะดามเมื่อแล้วตากแดดเมื่อซะเนาะเสื้อ
แดดเนาะ
จัก น้องกันน้องได้ต่อไปน้อง
เนาะ
ฮอดปีแล้วเนาะฮอดปีมันซักให้อยู่ จุ๊บแล้ว ซักเรื่อยเลย รอแป๊บนึงพี่น้องรอยาแล้ว
ทายาก่อนเนาะโดย
ให้กำลังใจตะดามในเด้อป้าลุง
ชู้ๆเลยลูกเด้อ ชู้ๆแล้วเก่งอะเนาะ เออ
ฟังผลตรวจเพิ่นว่าเพิ่นบอกเป็นยังไงเนาะ
โดย
โดยโอ้ยอยู่ด้วยเฮากินเนี่ย ตามนี้เลยเนาะตอนเที่ยงให้กินได้บ่ เลย เลยมันมีขวดคู่ เป็นยังนะเพิ่นว่าปอดบ่ดีปอดบ่ดี ปอดเนาะ นี่บ่นะคะนี่บ่ กิน
สามสิบเก้า เจ็ดโตนำเด้อ
มันมีอะไรมันแสบตาเลย
แล้ว แล้วเรียบร้อย
ยามาให้พี่น้องไอ้คนละปอดพอดี
เลยเกี่ยวกับปอดอะไอเนาะไป
ออกนอกเด้อ
ไปดูไป ออกไป ไปเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้อง โอ้ยขอบใจ ใส่หมวกก่อนลูกล่ะ
ได้ยามาสี่โตพี่น้องเลย เพื่อนน่ะกินตัวเดียว
ยาตัวนี้บ่
เออมันก็ได้อันนี้แหละที่เจ้าคอยว่าว่า
เออ
ให้กินนะ เพิ่นก็เลยบ่เซาเนาะ
เลย
อันนี้สามหมอมันจัดให้สี่โตเลย อันนี้คือสิแม่นยานั่นน่ะยาต้านเสื้อ เป็นเกี่ยวกับปอดว่าซั่นปอดบ่ดีทางหมอมันเคาะปอดให้เบิ่ง
โดย
ไอ ไอทางเฮาก็สิเตรียมตัวเมื่อแล้วบัดนี้
แดดซ้ำบัดนี้เนาะ
ไปไสจ้ะ อยากไปเที่ยว
ว้าวไปเที่ยวใช่ลูก
ไปเที่ยว โอ้อยากกินน้ำเย็นอดเอาก่อนอยากกินน้ำเย็น อดเอาก่อนเดี๋ยวเราจะกินน้ำเย็น
จังหน่อยกินลูกน่ะ
เดี๋ยวไปซื้อข้าวแล้วที่เอาเนี่ยได้ข้าวเนี่ยให้เพิ่นกินนี่ อยากกินข้าวบ่ซื้อข้าวจีมาให้ตาเนาะซะเนาะมาให้แม่ปุ้งเลยซะแม่ปุ้งถ่าอยู่เกี่ยวข้าวไปจักเนาะ
ป้าเราโทรมาถามอยู่แล้วแล้วบ่กินนี่ว่าผมกวด
เอ้า
ยังอยู่
เออเดี๋ยวเฮาก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ปะลาป้าลุงเด้อขอบคุณขอบคุณป้าลุงเด้อ ให้กำลังใจตาดำเก่งขนาดพี่น้องเอ้ย
เลย
ซักยาก็บ่ให้จิ้มมือก็บ่ให้น้องนั่นเนาะให้เนาะ
เลยสะดุ ขอบใจป้าลุงแม่เบิ่งตาดำเด้อ
ขอบคุณป้าลุงให้กำลังใจเด้อ
เลยบ๊ายบายบ๊ายบายลูก
ขอบใจป้าลุง
บ๊ายบายขอบใจเด้อ
สบายดีป้าลุงสบายดีครับสบายดี
โดย
เอ้ยไปแล้วพี่น้องเลยเนาะครับเดินทางก่อนตอนนี้ก็เป็นเวลา สิเที่ยงพอดีเข้ามาประมาณสองชั่วโมง
จังหน่อยเพิ่นก็พักเที่ยงเนาะ
โดยเพิ่นพักเที่ยงนะสองชั่วโมงครึ่งพี่น้องกันมาถ่าไปพี่น้องเลย
โดยโดยสบายดีพี่น้องเลยเนาะโดย
นี่